สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยู่ในคำผักคือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักเบรกนะครับ ก็มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เวลาพักเบรกแล้วนะครับ นี่นะครับ เราจะพาไปเบิ่งผักนะครับ ผักตัวนี้นะครับ ครับผม ผักชนิดนี้นะครับ ชื่อว่าซาลาโนวะนะครับ <coughs> ซาลาโนวะนะครับผม เป็นผักในประเทศอิสราเอลนะครับ พี่น้องหลายคนเขาถามมาว่าสนใจไอ้เม็ดผักนะครับ พันธุ์ผักนะครับ โอ้ย ผมสิเอาเมือจั่งใดน้อครับ สัญญาจ้างผมเหลืออีกตั้ง 4 ปีกว่านะครับ 4 ปีกว่านะครับ ผักงามๆ นะครับ ผักงามๆ ครับ มื้ออื่นก็ได้ตัดแล้วนะครับ มื้อถัดไปก็ได้ตัดแล้วครับ นี่นะครับผม พันธุ์เดียวกันนะครับ แต่ว่าสองสี ชนิดนี้ ตัวนี้สีน้ำหนักดีกว่าตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวสีเขียวน้ำหนักดีกว่านะครับ ตำหนิจั่งซี้เขาบ่เอานะครับ ด่างๆ ใหม่ๆ ซี้เขาบ่เอานะครับผม ไปถิ่มนะครับ มันเขาขาย เขาก็ขายต้นละ 5 เชเกลนะครับ เป็นเงินไทยก็เกือบ 50 บาทนะครับ ต้นเดียวนะครับ กอเดียวนะครับ งามๆ เลยนะครับ ระบบน้ำเขานะครับ ระบบน้ำ ถอดบ่ได้พี่น้อง เป็นระบบน้ำไหลนะครับนี่ น้ำไหลครับ พ่นอยู่จั่งซี้แหละนะครับ ระบบน้ำนี่จะรู้สึกว่าประมาณ 5 นาทีนะครับ ไหลประมาณ 5 นาที แล้วก็ 5 นาทีตัดนะครับ แล้วก็ไหลอีก 5 นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปลูกนำกันอยู่เจ็ดแปดล็อกนะครับ แต่ละแปลง นี่นะครับ มื้อถัดไปก็ได้ตัดแล้วครับนี่ สวยๆ นะครับ แปลงนี้นี่จะปลูกแค่ผักชนิดเดียวนะครับ แปลงนี้ สำหรับพี่น้องคนไทยนะครับ ที่ว่าสนใจอยากจะปลูกลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เฮ็ดลักษณะแปลงแบบนี้นะครับ ก็เฮ็ดได้นะครับ แต่ว่าต้นทุนก็สิหลาย ต้นทุนก็สิหลายขึ้นมาแน่นะครับ สวยนะครับ สวยๆ เลยครับผม ในส่วนทางนี้ก็เป็นตัดแล้วนะครับ พอผมตัด ผมกับหมู่ผมนะครับ สองคนนะครับ ตัดแล้วปุ๊บนะครับ เขาก็จะให้ครับทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดโดยการล้างนะครับ ล้างบางเทื่อมันก็บ่สะอาดดีนะครับ มันก็สิมีหลงเหลือแหน่อยู่ครับ นี่ครับ พอเราล้างทำความสะอาดเราก็พักไว้นะครับ พักแปลงไว้นะครับ ใหญ่นะครับผม มีทั้งเบิด 10 แปลงครับผม นี่ครับ สวยๆ เลยครับ แถวหนึ่งนี่เขาสิปลูกอยู่ 16 ต้นนะครับ นี่ แถวจั่งซี้นะครับ แถวจั่งซี้ยาวไปพุ้นนะครับ 16 ต้นนะครับ 16 ต้น ล็อกหนึ่งนี่มี 24 แถวนะครับ ล็อกหนึ่งนี่ครับ จากพุ้นมาฮอดพี้นะครับ มาฮอดสีเขียว มาฮอดสีม่วงนี่นะครับ มีอยู่ 26 แถวนะครับ ก็ลองคูณเบิ่งนะครับ ลองคูณเบิ่งนะครับผม ว่ามันจักต้น แล้วบัดนี้เขาขายต้นละ 5 เชกนะครับ แต่ว่าเขาสิขายเป็นคู่กันนะครับ เขียวกับม่วงนะครับ เขาขายต้นละ 5 เชก สองต้น สิใส่จอกนะครับ ใส่จอก ใส่จอกไว้คู่กัน คู่ละ 10 คู่ละ 10 นะครับ กำไรหลายนะครับ อยู่นี่ กำไรหลายนะครับ ขายดีนะครับ มื้อหนึ่งนี่ตัดเกือบ 1,000 ต้นนะครับ คันว่าผักมันดีนะครับผม พวกผมก็พากันตัดสองคนนี่แหละครับ ตัดแล้วก็ไปลงเครื่องนะครับ แต่ว่าภายในเครื่องนี่ผมอยากถ่ายให้เบิ่งอยู่นะครับ แต่ว่ามันถ่ายบ่ได้นะครับ เขาเจ้าอยู่นำนะครับ มันถ่ายบ่ได้เลยครับ คันว่าอยู่สองคนนี่จะถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับ ไปโอกาสแบบว่าโอกาสดีๆ ก่อนนะครับ <laughs> นี่นะครับ ผักสวยๆ นะครับ โอเคนะครับผม สำหรับผักก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วก็อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ อยู่นะครับ โอ้ ตอนนี้แสบตาแฮงครับ มันเป็นผ้าใบนะครับ มันต้องใส่แว่น มันต้องใส่แว่นดำตลอดนะครับ เพราะซั่นแสบตาครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ พ่อแม่พี่น้องสนใจก็ทักมาเล่นมาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณครับ